สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำเมนูหมักหมูนะคะ ทุกคนหมักหมูกระเทียมพริกไทยนะคะ เป็นเนื้อสันคอนะคะ ได้มาสี่ชิ้นนะคะ ก็เป็นเขาสไลด์มาแบบนี้แล้วนะคะที่ market นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ เราจะไม่หั่นค่ะ เราจะหมักหมักไปเลยนะคะ ทุกคน นี่ความความกว้างของเขานะคะ ก็ประมาณ อืมสี่เซนเนาะนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีสามเกลอนะคะ นี่คือสามเกลอใส่ลงไปเลย กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยดำ น้ำตาลค่ะนิดหน่อย ใส่ประมาณปลายช้อนชาเนาะ ค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อน ซอสหอย หนึ่งช้อน แล้วก็ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมนี่ก็ประมาณอ่า นี่ ตีไปซะประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ มันจะหมดแล้ว โอเค ค่ะ วันนี้ก็จะหมักง่ายๆค่ะ ทุกคน หมักง่ายๆ เดี๋ยวเราเอาจะหมักไว้ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ เข้าช่องฟิตไว้ เออชอบเข้าช่องเข้าเข้าเข้าตู้เย็นไว้อะค่ะ แล้วก็เอาออกมาทอด ถ้าเพื่อนๆต้องการหวานกว่านะคะ ก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ เราใส่นิดเดียวค่ะ พอให้เขามีรสชาติกลมกล่อมนะคะทุกคน นี่ โอเค ใช้มือนวดก็ได้นะคะ วันนี้ใช้ช้อนแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเข้าช่อง เอ่อ เอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาจะทอดแล้วนะคะ ค่ะ เราก็ออกมาจากตู้เย็นเนาะ ตอนนี้ตั้งกระทะขึ้นนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาหมูลงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะทอดแล้วนะคะ นี่ ทุกคนคะเราก็ใช้ไฟ อ่อนถึงปานกลางนะคะ อย่าแรงมากจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับด้านค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูเราก็สุกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะย้ายออกมาใส่จานแล้วก็จะสไลด์ค่ะ จัดเสิร์ฟเนาะ โอเค โอเคค่ะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็สไลด์นะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆหมักขายนะคะ ทุกคนก็อาจจะใส่ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บอะค่ะ มันจะออกหวานนะคะ ลูกค้าจะชอบนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายผสมมันก็ได้ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเอาไปย่างนะคะ ก็สูตรเดียวกันเลยเนาะ นี่จะทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะคะ หรือว่าทานเป็นกับแกล้มนะคะทุกคน ก็อร่อยค่ะ นี่ สุดยอดเลย มันติดมันนิดๆกำลังดีเลยค่ะ ติดมันไม่เยอะมาก ค่ะทุกคนคะ วันนี้ก็จะเสิร์ฟแบบดอกสลัดแล้วก็แจ่วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะสันคอหมูนะคะ หมักกระเทียมพริกไทยทอดนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย